Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคนเหนือปาแอวครับเป็นรายการที่เพจคนเหนือนะครับโดยผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ ทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ของภาคเหนือตอนบนนะครับล้านนาของเรานะครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับท่านครับช่วงที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับวันพุธวันฮือนี่นะครับผมอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้นะครับเพื่อท่านได้ตัดสินใจ เดินเข้ามาชุมชนนี้นะครับเพื่อเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆของชุมชนนี้นะครับที่ชุมชนนี้ก็คือชุมชนบ้านเมืองรวงนะครับหมู่ที่ห้าตำบล แม่กรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับเป็น ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆตัวเมืองนะครับห่างมาก็ประมาณสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะครับท่านที่อยากจะ พาลูกพาหลานพาครอบครัวนะครับมาท่องเที่ยวในเชิงวิถีชีวิตของชุมชนก็มาได้เลยที่นี่นะครับที่บ้านเมืองรวงนะครับหมู่ที่ห้าตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับเอาละครับผมคิดว่าท่านคงจะพร้อมนะครับวันนี้ คนเหนือพาแอลจะพาแอลชุมชนวิถีชีวิตของชาวชุมชนเมืองหลวงครับตัวมาแล้วครับ เมืองรวงบ้านนาอยู่ พระสิงห์ล้ำค่า คู่เมืองหรือเรื่องกองบูชาใหญ่ รักษาไว้ซึ่งความสามัคคี วันนี้ผมพาท่านมาที่ชุมชนบ้านเมืองรวงตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ชุมชนนี้มีวิสัยทัศน์ที่ว่า บ้านเมืองน่าอยู่ชุมชนเข้มแข็งแหล่งเกษตรกรรมรุ่งเรือง ฟูเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงวัฒนธรรมอันดีงาม ชุมชนบ้านเมืองรวงเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เล่าสืบต่อกันมาว่า ผู้ที่มาริเริ่มก่อสร้างหมู่บ้านครั้งแรกนั่นเป็นชาวรวง ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ได้มาก่อตั้งหมู่บ้านโดยใช้ชื่อว่า บ้านเมืองรวง ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้มีการจัดตั้งวัดขึ้นมา โดยใช้ชื่อวัดว่าวัดท่าไคร่ โดยใช้ชื่อนี้นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ชุมชนบ้านเมืองรวงนะครับ เป็นชุมชนคุณธรรมนะครับ มีประชาชนอยู่อาศัยจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยห้าสิบสาม คน หมู่บ้านตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเชียงรายมาประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเต่าอัน พื้นที่หมู่บ้านเป็นพื้นที่ราบนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ ประชาชนเป็นคนเมืองเหนือล้านนา และก็มีพี่น้องชนเผ่าอาคาอยู่บางส่วน อาชีพส่วนใหญ่ของพี่น้องที่นี่ก็จะทำการเกษตรนะครับ หญ้าไร่หญ้านา และทำสวนนะครับ วันนี้เพจคนเหนือขอพาท่านไปฮู้จักกับฐานเรียนรู้จุดท่องเที่ยวต่างๆ เชิงวิถีชีวิตของชาวชุมชนที่นี่ครับ บ้านเมืองหลวงครับ ตัวผมมาเลยครับ ฐานแรกครับ เราจะพาท่านไปทานกาแฟนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ เพื่อเอ่อจิบกาแฟดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟแต่ที่ถูกใจนะครับ ไปที่อาคามิโนคอฟฟี่นะครับ หรือที่ว่าฐานเส้นทางของกาแฟครับ ฐานเส้นทางกาแฟ ซึ่งมีเจ้าของโดยคนหนุ่มไฟแรงนะครับ คือคุณมีนอโนเมียกูครับ เป็นพี่น้องอาคาครับ ณ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ที่ห้า บ้านเมืองรวง ตำบลแม่กร อำเภอเมืองเชียงรายนี่ นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเรียนรู้กระบวนการแปรรูปกาแฟได้ทั้งการดูเมล็ดกาแฟ การคัดแยกกาแฟ และก็ขาดการคั่วกาแฟครับ ดูวิธีการชงกาแฟแบบเครื่องนะครับ ดริปกาแฟ รวมทั้งชิมกาแฟตัว และท่านยังสามารถเยี่ยมชมสวนกาแฟ วิธีการปลูก และวิธีการแปรรูปจากเปลือกกาแฟได้แหมตัวฐานเรียนรู้ต่อไปนะครับ เราไปกันเตบ้านสับปะรดสีชุบชีวีที่เมืองหลวงนะครับ ของคุณแม่เสถียรชัยชมพูนะครับ เจ้าของบ้าน บ้านธรรมชาติบำบัดนะครับ ดีต่อใจใครๆก็อยากบอกต่อนะครับ ฐานนี้เป็นฐานสับปะรดสีชุบชีวีที่เมืองหลวงนะครับ ณ ที่บ้านเลขที่หก หมู่ที่ห้า ตำบลเมืองหลวง ตำบลแม่กรนะครับ บ้านเมืองหลวงนะครับ ตำบลแม่กร อำเภอเมืองเชียงรายครับผมนักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมเดินชมต้นสับปะรดสีภายในบริเวณบ้านครับ ได้รับการอธิบายวิธีการเพาะพันธุ์การปลูกสับปะรดสีตัว และผู้เข้าร่วมก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมลงมือปฏิบัติการเพาะต้นสับปะรดสี เสร็จสิ้นแล้วกิจกรรมก็จะได้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้ต้นกล้าสับปะรดสีที่เพาะเองกลับไปปลูกที่บ้านเป็นของที่ระลึกนะครับ
คือเอ่ออันนี้จะเป็นต้นสับปะรดสีนะคะ ที่เราตัดตัดมาจากเอ่อตัดมาจากแม่พันธุ์ทีเนี้ยแม่พันธุ์เนี่ยคือเขาพอเป็นแม่พันธุ์มันมีลูกมาใช่ป่ะคะมีหน่อมาแล้วก็จะตัดมา เสร็จทีนี้การขยายพันธุ์ก็คือเราจะใช้ กาบมะพร้าวสับนะคะกาบมะพร้าวสับซึ่งเราแช่น้ำนะคะ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าในกาบมะพร้าวอ่ะมันจะมีสารอยู่ชนิดนึงก็เลยจะต้อง แช่ให้มันหายไปนะคะ ทีนี้วิธีการปลูกสับปะรดสีก็คือเอากาบมะพร้าวอะค่ะกาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ในกระถาง นะคะ ประมาณสามส่วนสี่ก็ได้ค่ะสามส่วนสี่ของกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็รวบ อ่ารวบต้นสับปะรดสีนะคะ เสร็จแล้วก็ปลูกเข้าไปให้เต็มกระถาง ค่ะ หลังจากปลูกเสร็จก็รดน้ำ รดน้ำตรงกลางอะค่ะ ให้น้ำมันอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ไปวางที่แดดรำไรเขาจะชอบแดดรำไรอะค่ะ ไม่ชอบแดดรำไรหมายถึงว่าแดดเช้าจนถึงเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่ายนี่อาจจะเขาไม่ชอบแดดแดดจัดๆเพราะใบเขาอาจจะไหม้ได้ค่ะ แล้วก็วิธีการดูแลก็คือสัปดาห์หนึ่งรดน้ำสักสองครั้งก็ได้ค่ะ หรือว่าอ่ะละครั้งก็ได้นะคะ สังเกตว่าน้ำตรงกลางอะค่ะ อย่าให้ขาดนะคะ เพราะว่าใบเขาจะทานอาหารทางใบ ส่วนรากอะเขาจะไว้ยึดเกาะเฉยๆค่ะ นอกจากเราปลูกกับกาบสับกาบมะพร้าวสับแล้ว ก็คือเขาสามารถไปปลูกกับ ต้นนะคะ หรือว่าตอ ตอตอไม้ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ลักษณะเขาก็นี่เป็นไฟบอลเป็นไม้มินินะคะ
ครับคุณแม่นี่เป็นเนื้องอกในสมอง
คืออ่าเป็นตีตัวสุขภาพของป้าเองเนาะ
อืม
เจ้าเป็นแล้วก็
แล้วก็หมอเพิ่นแนะนำว่าเนี่ยเพิ่นบ่ให้เครียดบ่ให้ตากแดด แล้วก็ให้อยู่อย่างในห้องอย่างเดียวแล้วก็ให้ปลูกต้นไม้
อืม
เพราะถ้าปลูกต้นไม้นี่มันอย่าบ่คิดหยังไง
ครับ
ใจเขาจะอยู่กับต้นไม้ยังบ่ได้คิดบ่เครียดหยัง ก็เลยมาปลูกเนี่ยสับปะรดสี
เป็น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 แหล่งท่องเที่ยวตัวเจ้า
ท่องเที่ยว
เจ้า
อืมเดี๋ยวนี้แม่บอกสบายหายแล้วล่ะ
<laughs> เจ้าเดี๋ยวนี้อ่าดีขึ้นแล้วเจ้า
ดีขึ้นแล้วครับ
เจ้า
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเมืองหลวงเจ้า
อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเมืองหลวง
เพราะแต่ก่อนนี่
ฐานต่อไปนะครับเราไปเห็นฮู้กีเตฐานสืบสานพันธุ์โกโก้ ของคุณแม่อำไพมณีรัตน์ครับ เป็นสถานีพักแบบฟูลไทม์ขยายพันธุ์จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ฐานโกโก้นี่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สิบหก หมู่ที่ห้าบ้านเมืองหลวงตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองเชียงรายครับ โดยมีคุณแม่อำไพมณีรัตน์ เป็นเจ้าของบ้านนะครับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมเดินชมต้นโกโก้ภายในบริเวณบ้าน อันร่มรื่นนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์โกโก้นะครับ โดยการเพาะเมล็ดนะครับ และนักท่องเที่ยวยังสามารถเข้าร่วมลงมือปฏิบัติ เพาะพันธุ์โกโก้ได้ตัวเอง และก็ได้พันธุ์ต้นกล้ากลับไปปลูกที่บ้านตัวนะครับ และปิดท้ายของทริปการท่องเที่ยวชุมชนวันนี้นะครับเราไปเยี่ยมชม บ้านปลูกผักกับลาบนะครับ เจ้าของบ้าน แม่อุยลานะครับ จะได้พาท่านไปชมสวนผักกับลาบนะครับตีใจบอกว่าจะไปจิ้มกับน้ำพริก หรือว่าไปกินกับลาบ คนเมืองเหนือล้านนาเฮานะครับ วันนี้เจ้าของบ้านแม่อุยลาจะพาไปเยี่ยมสวนผักกับลาบนะครับ ตัวอุยลามาเลยครับ
เอาไปตัว ตัวอุลาอุลาปะจะปลา ไปพอพักกับลาบ <laughs> เจอแล้วครับ โอ้อะไร
นี่ผักขาวตอง
ผักข้าวตอง กับลาบ <laughs> เขาตัวตุ้ยอุ้ยอย่างก็เนี่ยเจออย่างอุ้ยอย่าง อุ้ยลาเนาะปลาอุ้ยลาปลาพอพักกับลาบจิ้ม
อุ้ยนี่ต้นอะไรอย่างเนี่ย หูเสือ
หูเสือครับ
หูเสือเปิ้นกินนะป้า
อืม
กับลาบ กับลาบหมูอะ ลาบลาบคั่ว
แล้วอันเนี้ยครับ
อันนี้อย่างก็เนี่ย
โอ้ผักอะไรอย่าง
พักเนียม ผมผม
ผักเนียม
จะเป็นพักกับลาบหมดเลย
เอายอดกาแฟก็กินได้
ครับ เป็นผักกับลาบ มะม่วงก็มี
ป่า
<laughs> อันนี้ ครับ อันนี้ผักหูเสือเนี่ย ไอ้หูเสือกับลาบลาบหมูคั่ว ลำนะครับ ลาบหมูคั่ว
ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพาท่านชมวันนี้นะครับ
กรอบดีขนาด
เป็นฐานเรียนรู้การท่องเที่ยวของบ้านเมืองหลวงนะครับ
สงสัยเจ้าของบ้านไทยมากลาบเนี่ย
เป็นเพียงบางส่วนเต้าอั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วในหมู่บ้านนะครับ
ปลูกผักกับลาบนักขนาดนี้นะ
มีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดฐานเฮียนฮู้ด้วยกันนะครับ แต่วันนี้นำมาเยี่ยมชมเป็นบางส่วนนะครับ จากวิถีชีวิตวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของคนในชุมชน ร่วมกับธรรมชาติอันสวยงามที่ลงตัว และเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเปื้อนช่วยเปื้อนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการภายใต้การดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงยะให้ชุมชนคุณธรรมบ้านเมืองรวง เป็นชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร โดยมีเจตนารมณ์ร่วมกันภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า หมู่บ้านน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งเกษตรกรรมรุ่งเรือง ฟูเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นจะได้ไหมครับ ผมว่าท่านคงประทับใจแน่นอนนะครับ ดูคลิปวิดีโอที่ผมนำมาตัดต่อเรียบเรียงนี้นะครับก็คิดว่าคงจะอยากมาท่องเที่ยวชุมชนแบบวิถีบ้านๆพื้นเมืองของเรานะฮะ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเป็นคนเหนือครับ จะพาท่านไปแอวชุมชนต่างๆเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับ วันนี้นะฮะผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ แล้วปะกันใหม่กับกิจกรรมดีๆนะครับ คนเหนือปาแอวครับ